วันนี้เราจะมารีวิว aviance SKINMUNE De-Stress Overnight Mask ตัวนี้เป็นมาร์คตัวใหม่ล่าสุดที่ aviance ไม่เคยทำมาก่อน บอกเลยว่าตัวเนี้ยน่าลองน่าใช้มากๆ ส่วนผสมหลักๆของเขาเลยคือแร่หินมาลาไคต์เขาจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวทำให้ผิวรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เรานอนได้ ผิวที่แบบบอบบาง ผิวที่แบบแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ และเปิดกระปุกตรงนี้มาได้กลิ่นอโรมาของตัวดอกไม้ไปเลยนะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก เดี๋ยวนี้จะให้ทุกคนนะคะ ลองดูว่าตัวเนื้อมาร์กตรงเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวเนื้อมาร์กเขาจะเป็นแบบเป็นเจลใสๆแบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้ทาลงไปบนหน้าโหนอนทั้งคืนคือฟินแน่นอน ตัวเนื้อเจลตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นตัวเนื้อเจลแบบสีฟ้า ซึ่งตัวเนื้อเจลสีฟ้าตัวนี้เวลาที่เราลงบนหลังมือค่ะ ตัวนี้มันจะได้ในเรื่องของการทำความเย็นและปลอบประโลมได้ ซึ่งทุกคนจะลงนะคะ หลังจากเซรั่มหรือการทา night cream ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่ทาเซรั่มกับไม่ทา night cream อยู่แล้วก็สามารถลงตัวนี้เดี่ยวๆได้เลย ตอนนี้นะคะ ทาเซรั่มกับตัว night cream เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงตัวนี้ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งสามารถลงไปบนตัว night cream ได้เลย โดยที่เขาไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่กองผิวกันนะ จริงๆเราลงไปแบบบางๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถปาดลงไปบนผิวได้เลย ในขณะที่เราปาดเราก็จะได้รู้สึกแบบกลิ่นที่หอมอโรมาของกลิ่นดอกไม้เนาะเรายิ่งวันไหนที่ใครที่รู้สึกว่าหน้าเรารู้สึกแบบเครียดเวลาเจอมลภาวะบ่อยๆอย่างเงี้ย เราควรที่จะลง overnight mask ทุกวันเนาะโหน่าจะรู้สึกแบบว่าชุ่มชื้นมาก แล้วก็รู้สึกได้แบบ feeling เย็นๆ ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะอยู่ในแบบว่าเป็นฟิล์มเนาะเคลือบผิวลงไปเลย เวลาที่นอนบนหมอนมันก็จะได้ไม่เลอะหมอนแล้วก็ไม่ได้ไม่ติดผมด้วย นี่เลยค่ะ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆไหมลองดูผิวกันนี่ เห็นไหม ผิวมันจะเป็นใสๆแบบนี้ เวลาที่เรามีครีมเคลือบแบบนี้ไปค่ะ เราจะทำให้ผิวมีน้ำอยู่ในผิวตลอดเวลา ซึ่งตัวนี้ค่ะดีมากๆเลย อยากจะบอกว่าเวลาใครที่ผิวขาดน้ำผิวแห้ง ควรใช้ทุกวันยังได้เลยค่ะ บอกเลยว่าครีม aviance ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวหนึ่งเลยที่อยากให้มีติดบ้านกันไว้ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้สามารถล้างหน้าได้เลย ผิวจะได้มีความชุ่มชื่น สดใสแล้วก็อิ่มฟูด้วย ด้วยตัวนี้เลยค่ะ aviance SKINMUNE De-Stress Overnight Mask ผิวหายเครียดแล้ว Have a good night sleep นะคะ